สวัสดีครับ สวัสดีนะนะตกปลาทุกคนนะครับ อยู่กับผมน้องก๊อฟนะครับ tester BPO by USA นะครับ วันนี้ก็มาตกปลาในร่องสวนปาล์มนะครับ ข้างบ้าน เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อเป็ดยาง USA สีดำนะครับ มีจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน Airgear X-Cross Nano นะครับ คันตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับงานปลาช่อน ปลาชะโด ปลากระสูบปลากระพงนะครับ ความยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ weight อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ เป็นลาย X-Cross ทั้งคันนะครับ ด้ามพุดเดิ้ลนะครับ ฝากนานๆตกปลาไปด้วยนะฮะอ่ะโอเคครับ ไปดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ นะครับ โอเคครับ ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะไซส์ป๊อกนะครับ เป็นเป็ดยาง USA นะครับ ตัวขนาดนี้เอาอยู่หมดนะครับ เต็มนะครับ ฝากด้วยครับ นานานักตกปลานะครับ กับเหยื่อเป็ดยาง USA แล้วก็คัน Airgear X-Cross Nano นะครับ ความยาวหกฟุตเจ็ดนะครับ weight แปดสิบเจ็ด ฝากนานานักตกปลานะครับ เหมาะสำหรับงานปลาช่อน ปลาชาโด ปลากระสูบนะครับ Airgear X-Cross Nano นะครับ เป็นลาย X-Cross ทั้งคันนะครับ โอเคครับ มีจำหน่ายตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ ทั่วประเทศครับ โอเคครับ หาตัวกันต่อครับ